ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นนะครับ ก็เอาข้าวไปสีนะครับ
คนที่ไปสีก็สีไม่เป็น เฮ้ย เขาว่าสามมื้อก็เลยบ่สีแล้ว อยู่แต่บ้าน เพราะว่าข้าวหลายเขาว่า มาอีกแล้ว
ข้าวยังข้าวเจ้าบ่
ข้าวเหนียว เหนียว ข้าวเหนียว
แล้วก็จะเอาข้าวไปสีนะครับ จำนวนห้ากระสอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่โรงสีบ้านจำปาดงนะครับ นะครับ เพื่อนำมานะครับ ให้โรงครัวนะครับ
เขาเอาค่าสีอยู่บ่ ฟรีบ่
ฟรีครับ แล้วก็เดินทางนะครับ เอาข้าวไปสีนะครับ ที่โรงสี บ้านจำปาดงเหนือหมู่ 6 นะครับ ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครนะครับ ระยะทาง 2 กิโล 200 เมตรนะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้เราก็นะครับ ข้าวจำนวนนะครับ ข้าวเปลือกห้ากระสอบนะครับ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกห้ากระสอบนะครับ ครับ เดี๋ยวจะนำไปสีก่อนนะครับ ตอนนี้ จากนี้ไปโรงสีก็ 2 กิโลนะครับ 2 กิโล 200 เมตรนะครับ นี่ 2 กิโล ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ไปสีข้าวนะครับ เพื่อมามอบให้โรงครัวนะครับ จำนวน 5 กระสอบนะครับ ข้าวเปลือกนะครับ สีออกมาแล้วก็จะได้ข้าวนะครับ สอบหนึ่งก็ 18 กิโลนะครับ 18 กิโลนะครับ 18 กิโลนะครับ สามกระสอบก็จะได้ 5 8 40 5 1 เป็น 5 ได้นะครับ 5 8 40 ทด 0 5 1 เป็น 5 ได้ 90 กิโลนะครับ สีออกมาเป็นข้าวสารนะครับ ได้ 90 กิโลนะครับ 90 กิโลนี่ก็ 12 5 เป็น 60 12 6 เป็น 72 12 8 นะครับ ก็ได้ 70,000 นะครับ ก็ได้ 70,000 ก็กินประมาณ 1 เดือนนะครับ เพื่อน ครับ ตอนนี้เราก็นะครับ ขับรถนะครับ มาถึงโรงสีนะครับ เราก็จะเอาข้าวนะครับ ไปให้โรงสีนะครับ สีข้าวนะครับ ตอนนี้ ครับ เราก็เอาข้าวมาถึงโรงสีแล้วนะครับ ครับ แล้วก็เอาข้าวนะครับ มาส่งโรงสีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ จำนวนข้าวก็จำนวน 5 กระสอบนะครับ นี่นะครับ โรงสี เอามาเอาตอนไหนข้าว
แลงก็ได้ เที่ยงก็ได้
เที่ยงเนาะ
เที่ยงบ่
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เที่ยงเราก็จะมารับนะครับ หลังจากสีเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมายทีพีสกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่นะครับ ทีพีโกโก้ ซีบัคทรอนพลัสเบต้าคูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้านะครับ เซรั่ม ครีมบำรุงผิวหน้าทีพีสกินนะครับ ฝากซื้อฝากหาได้นะครับ ช่วยลุงช่วยป้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0 นะครับ 927947526 0985655266 0632425644 และ 09239244 นะครับ 58 ในนามช่อง muadfuender นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี